สวัสดีค่ะ ดิฉันรินลิตาศรีโรจนพินโย Head of Marketing eBay Thailand ในวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์ส eBay NextGen สำหรับผู้ขายใหม่เริ่มต้นขาย eBay ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะลิตาจะแนะนำในเรื่องของสิ่งที่ผู้ขายควรทำนะคะ หลังจากที่ขายของได้ค่ะ หลักๆเลยค่ะ มีอยู่ 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกคือให้ feedback กับลูกค้าของเรานะคะ เรื่องที่ 2 จัดส่งของอย่างรวดเร็วและอัปโหลด tracking ให้ทัน handling time ที่เราตั้งไว้นะคะ และเรื่องที่ 3 คือดูแลลูกค้าหลังการขาย ซึ่งการดูแลลูกค้าหลังการขายเนี่ยก็มีตั้งแต่การช่วยติดตาม tracking จนไปถึงการดูว่าลูกค้ามี message อะไรมาถามเราหรือเปล่านะคะ และที่สำคัญคือเราควรจะรู้วิธีการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนค่ะ เราเรียกกันว่าการจัดการเคสนะคะ แบบมือโปรของผู้ขาย eBay ค่ะ เรื่องแรกค่ะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์สมมุตินะคะ เป็น FAQ ต่างๆ ที่เรามักจะได้รับจากทางผู้ขายนะคะ เราก็รวบรวมมาเป็นคำแนะนำดังนี้ เรื่องแรกเลยคือ สมมุติในกรณีที่ลูกค้าซื้อของแล้วก็จ่ายเงินเรามาแล้ว และตอนเราไปหยิบสินค้ามาห่อปรากฏว่าเราทำของหลุดมือแตกเสียหายไปนะคะ ทีนี้ไว้ง่ายคือเราอ่ะไม่มีของจะขายแล้วทั้งที่listing นั้นยังอยู่ แล้วก็เพิ่งขายออกไปนะคะ เพิ่งได้เงินมาว่างั้นเถอะนะ ทีเนี้ยสิ่งที่ต้องทำค่ะ เราจะต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าบน eBay ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะระบบของ eBay อ่ะจะไม่แนะนำไม่สนับสนุนการมี listing แต่ไม่มีของนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแดงที่โน้ตไว้คือเรื่องที่ห้ามทำคือห้ามยกเลิกการขายโดยบอกว่า out of stock เป็นอันขาดนะคะ จะทำให้ติด defect แล้วก็ติด low standard ซึ่งมันจะมีผลเสียในระยะยาวนะคะ ดังนั้นค่ะ เรารู้แล้วว่าอะไรไม่ควรทำเนาะต่อมาเรามาเรื่องที่ควรทำค่ะ เรื่องที่ควรทำก็คือ ผู้ขายควรจะเขียน message ไปแจ้งลูกค้านะคะ ว่าขออภัยด้วยนะคะ สินค้าอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ขออนุญาตคืนเงินให้เต็มจำนวนแล้วกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคือข้อ 2 ค่ะเหตุผลคือ ถ้าเกิดว่า เรานะคะจะคืนเงินให้กับลูกค้าได้นะคะ เราควรจะมีข้อความที่ลูกค้า confirm ว่าเขาโอเคกับการตัดสินใจหรือการตกลงกันที่แก้ปัญหาในลักษณะนี้ เพราะว่าลูกค้าบน eBay ค่ะเขา มีสิทธิ์ปฏิเสธจะไม่รับเงินคืน และถ้าเกิดว่าเขาอะปฏิเสธไม่รับเงินคืนผู้ขายก็อาจจะเหนื่อย แล้วก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องอื่นในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะคืนเงินนะคะ เราคุยกับลูกค้าก่อนอย่าเซอร์ไพรส์เขานะคะ แล้วถ้าลูกค้าตกลงแล้ว เราก็กด send refund ก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีการเปิดเคส ซึ่งจริงๆแล้วไม่เปิดเคสได้จะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีลักษณะของการเปิดเคสหรืออะไรกันขึ้นมา ก็ไม่เป็นไร เราสามารถ cancel order แล้วก็ buyer ask to cancel ได้นะคะ เมื่อเราคืนเงินเต็มจำนวน ก็จะได้รับ final value fee จาก eBay คืนไปนะคะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่ควรทำคือผู้ขายควรจะตรวจสต็อกสินค้าว่ามีมากพอ และสินค้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ พร้อมขายเสมอตามที่ลง listing ไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นต้องไปแก้ไข listing นะคะ อย่าให้ของขายออกโดยที่เราไม่มีของส่งนะอันนี้เข้าใจแล้วนะคะ มาค่ะ ดูตัวอย่างนะคะของ วิธีการกด ปุ่มยกเลิกออเดอร์หรือการกด send refund ตอนนี้นะคะมันเป็น eBay MP ก็คือเป็นระบบการชำระเงินแบบใหม่แล้วเนาะทีนี้ค่ะปุ่ม cancel order เนี่ยจะขึ้นมาให้เราเห็นนะคะเราก็กดได้เมื่อมีเปิดเคสค้างอยู่นะคะ หรือมีการยกเลิกการขายนะคะ ก็คือไปที่หน้า order กดปุ่มข้างล่างนี้ที่เป็นลูกศรลงนะคะ แล้วกด cancel order นะคะได้นะคะ โดยเลือกเหตุผลไปนะคะ เราอาจจะเลือกไป buyer ask to cancel นะคะ แล้วก็ การ cancel order จะเป็นการคืนเงินเต็มจำนวน แล้วก็เงินเนี่ยจะหักจาก available funds ก่อน ถ้าไม่พอถึงจะค่อยไปหักตามลำดับของบัตรเดบิตบัตรเครดิตที่ท่านผูกไว้นะคะ ต่อมาค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ คือ send refund นะคะ ซึ่ง send refund เนี่ยใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมีเคสเปิดค้างทำให้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอ่ะอยากจะให้ส่วนลดค่าส่งลูกค้านะคะ เราก็สามารถกด send refund ก็ได้ อันนั้นเป็นอีกกรณี วิธีการใช้อีกแบบหนึ่ง ตรงนี้ที่เราตะกี้เล่าให้ฟังคือสมมุติว่าเรา คุยกับลูกค้าลูกค้าตกลงแล้วว่ารับของคืนโทษค่ะรับเงินคืนนะคะ รับเงินคืนลูกค้ามี message ตกมาตกลงมาว่ายอมรับเงินคืน เราสามารถกด send refund นะคะ แล้วก็เลือกไปเลยค่ะว่าสมมุติว่า buyer cancel นะคะ ว่ากันไปนะคะ ตามการ send refund ค่ะ เราสามารถส่งเงินคืนได้เนี่ย จะส่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะคืนทั้งเต็มจำนวนก็ได้เนี่ยค่ะคือจุดแตกต่างของ send refund กับ cancel order นะคะ ทั้งหมดคือเราจะคืนได้ไม่เกินยอดที่ผู้ซื้อชำระมานะคะ แล้วก็เงินเนี่ยจะก็คืนไปโดยหักจาก available funds แล้วก็ระยะเวลาที่เราจะมีปุ่ม send refund หรือ cancel order ให้กดเนี่ย มันก็จะอยู่ภายใน 90 วันหลังจากที่ลูกค้าชำระเงินแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าออเดอร์ของท่านเป็นออเดอร์ที่เกิดมาก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่สมัยใช้ PayPal นะคะ มันจะไม่มีปุ่ม send refund ให้ดูค่ะ ไม่ต้องตกใจ โอเคเอาละค่ะมาเข้าตัวอย่างกรณีที่2นะคะคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าของส่งไปแล้วเกิดความเสียหายหรือว่าเราหยิบชิ้นผิดส่งผิดไปนะคะลูกค้าก็เลยบอกว่าสินค้าไม่ตรงตามบรรยายนะคะตรงนี้ภาษา eBay เราเรียกกันว่า SNAD นะคะ SNAD ก็คือ item not as described ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ค่ะผู้ขายเนี่ยมีทางเลือกหลายทางนะคะ สำคัญที่สุดคือต้องกดปิดเคสคือตอบรับ return นะคะภายใน3วันนะคะอันนี้สำคัญสุดพอเราตอบรับ return แล้วเนี่ยเรายังมีวิธีทางเลือกอีก4ขั้นให้เราเลือกนะคะคือ1สมมุติเรายินดีคืนเงินนะคะหรือลดราคาไปได้ไหมแล้วก็รับของเก็บไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องส่งของคืนมาอันนี้คือตกลง กันกับ buyer นะคะสามารถกดยกเลิกการขายก็ได้หรือจะกด send refund ก็ว่าไปนะคะตามตะกี้ที่สอนไปแล้วนะ ทางเลือกที่2ค่ะคือเราอยากได้ของคืน เราต้องการให้ผู้ซื้อส่งของคืนมานะคะแล้วเราจะคืนเงินให้นะคะอันนี้วิธีนี้นะคะเนื่องจากว่าผู้ขายไทยเนี่ยซื้อ return label ใน ebay.com ไม่ได้จึงต้องใช้วิธีคุย message กับผู้ซื้อนะคะให้ได้ข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะจ่ายเงินค่าส่งคืนเพราะว่า return label ต้องเป็นเราจ่ายเพราะว่ามันเป็นเคสสินค้าไม่ตรงตามบรรยายซึ่งเป็นความผิดพลาดของผู้ขายว่างั้นนะคะ ถ้าตาม logic อย่างนี้นะ วิธีค่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันคืนเงินทาง PayPal เพิ่มเข้าไปได้ถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้ที่เป็น eBay MP เนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะคะสิ่งที่เราเห็นว่าผู้ขายในประเทศอื่นๆเขาทำกันคือเขาใช้วิธีตกลงกับผู้ซื้อว่าจะ คืนเงินกันยังไงบางคนเขาก็มี PayPal เขาก็ไปคืนข้างนอกกันเองได้ตามนั้นนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าผู้ซื้อไม่มี PayPal แต่ผู้ซื้อสามารถสร้าง listing บน eBay ขึ้นมาแล้วเป็น listing ที่ตกลงกันกับผู้ขายว่าเกิดขึ้นมาเพื่อเป็น return label สำหรับ item number นี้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 เท่านั้นนะคะ ก็คือว่าง่ายผู้ซื้อสร้าง listing ขึ้นมาแล้วผู้ขายก็เข้าไปจ่ายเงินซื้อ listing นั้นนะคะแล้วเสร็จแล้วผู้ซื้อก็รับเงินไปนะคะแล้วก็ ไม่มีการส่งของเพราะมันเป็น return label โดยที่ฟากผู้ซื้อเขาแค่ mark as ship ไปนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือผู้ซื้อผู้ขายต้องตกลงกันให้ได้เองนะคะว่าต้องการจะจ่ายเงินค่าส่งของคืนด้วยวิธีใดในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ขั้นต่อไปคือเมื่อของมาถึงเราแล้วนะคะ return tracking delivered แล้วทีนี้ล่ะค่ะผู้ขายเนี่ยค่อยไปกดคืนเงินนะคะถึงจะได้ final value fee คืนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อ1อาจจะง่ายหน่อยข้อ2ก็มี process เพิ่มขึ้นนะคะแต่ก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการสินค้าคืนกลับมานะคะแล้วก็ข้อ3ค่ะคือสมมติว่าเราส่งไปแล้วของมันพังไประหว่างทางแล้ว ผู้ขายก็เลยมองว่าเราจะส่งของใหม่ไปให้แล้วกัน ซึ่งต้องให้ผู้ซื้อเนี่ยตอบตกลงนะคะ เพราะว่าถ้าผู้ซื้อไม่ตอบตกลงเนี่ยมันจะกลายเป็นการปิดเคสไม่สำเร็จนะคะ แล้วระบบจะบังคับคืนเงินให้ผู้ซื้อ คือกลายเป็นเราแพ้เคสไปอีกต่างหากนะคะ ค่ะ และส่วนข้อ 4 นะคะ กรณีนี้คือในกรณีที่ว่าสินค้าน่ะตรงตามบรรยายแล้ว แต่ว่า buyer เนี่ยอาจจะแบบด้วยความอะไรก็ไม่รู้อะมาหาว่าเราของไม่ตรงนะ คือในตอนที่เราบรรยายเราบรรยายตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ขายมั่นใจว่าเรามีสินค้าตรงตามบรรยายแล้วเราก็ส่งถูกดีแล้วทุกอย่างให้ส่งหลักฐานไปให้ CS ตัดสินนะคะ แล้วก็วิธีการติดต่อ CS ก็คือตามนี้นะคะ โอเคค่ะ FAQ ข้อที่ 3 ค่ะ ต้องทำอย่างไรถ้าลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้รับสินค้าคือ item not received นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เหมือนเดิมคือถ้ามีเคสเปิดขึ้นมานะคะ ต้องปิดเคสก่อนภายใน 3 วัน ป้องกันการยกระดับเคสนะคะ วิธีปิดเคสค่ะ ก็คือว่าข้อแรกคือพิสูจน์ว่าผู้ซื้อนะได้รับสินค้าแล้วภายใน EDD นะคะ โดยที่ tracking number ต้องเห็น D scan หรือ delivery scan เนี่ยในระบบ eBay ที่ zip code ของผู้ซื้อนะคะ ถ้ามันไปเป็น zip code ที่อื่นเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่า เราจะพิสูจน์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขายบน eBay เนี่ยเราถึงอยากแนะนำว่าให้บล็อกประเทศที่ไม่มี zip code ออกไป ยกตัวอย่างเช่นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะ มักจะไม่ค่อยมี zip code เรามันจะส่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือเห็น delivery scan ใน zip code ของผู้ซื้อนะคะ และถ้าสินค้าราคาเกิน 750 เหรียญจะต้องมีลายเซ็นผู้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าง่ายๆถ้าเราขายของแพงเนี่ยไม่ต้องหวังเลยว่าเราจะไปส่ง snail mail นะคะ มันจะไม่ดีกับเราค่ะ ถ้าเราขายของแพงเราต้องส่ง Express เท่านั้นนะคะ แล้วก็มันจะได้มีลายเซ็นผู้รับถูกต้องทุกอย่าง แล้วก็ป้องกัน กรณีสินค้าสูญหาย แล้วก็ช่วยปกป้องตัวเองนะคะ เอาละค่ะ มา option ที่ 2 ทางเลือกสีเหลืองนะคะ ก็คือถ้าผู้ขายเนี่ยไม่มี tracking ที่มี D-scan นะคะว่าง่ายๆคือ tracking ไม่มี D-scan หรือว่าเราไม่มี tracking หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือ tracking นั้นนะไม่อัปเดตมาเกิน 10 วันนะคะ ผู้ขายเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาค่ะว่าอาจจะต้องคืนเงินให้ผู้ซื้อผ่านทางเคสนะคะ คือถ้าเป็นเคสมาต้องตอบกลับไปทางเคสนะคะ ภายใน 3 วันแล้วจะได้รับ final value fee คืนนะคะ ถ้าเราเขียน message คุยกับผู้ซื้อแต่ไม่มีข้อสรุป นะคะ ไม่นับว่าเป็นการปิดเคสนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าการปิดเคสคือการมีคำตอบ ที่ชัดเจน เช่น มีการคืนเงินหรือมี action ที่ชัดเจนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเขียน message คุยกัน แล้วเคสไม่ได้ปิด ผู้ซื้อเนี่ยสามารถไปยกระดับเคสได้ แล้วถ้าสมมุติว่าผู้ซื้อ ไปยกระดับเคสนะ จะกลายเป็นตัวแดงเครื่องหมายตกใจข้างล่างนี้นะคะ ด้านขวาก็คือผู้ซื้อไปเรียก eBay มาตัดสิน แล้วถ้าเกิดว่าผู้ขายแพ้เคส ก็จะติด defect หรืออาจจะตก below standard หรืออาจจะไม่ผ่านการประเมิน Southeast Asia Service Metrics นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เรื่องเนี่ยยาวออกไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือปิดเคสภายใน3วันค่ะ ต่อมาค่ะ กรณีที่ 4 นะคะ ถ้าผู้ซื้อเปลี่ยนใจไม่ซื้อแล้วทำไมฟากผู้ซื้อไม่ยกเลิกออเดอร์เองล่ะ เขียน message มาขอให้ฉันยกเลิกออเดอร์ทำไมใช่ไหมบางคนที่เป็นผู้ขายนะคะ อาจจะมีคำถามนี้ นี่ค่ะ ก็เล่าให้ฟังในลักษณะของ logic ของระบบนะคะ ก็คือว่า ในฟากผู้ซื้อค่ะ ตอนที่เขาจ่ายเงินแล้วอ่ะเขาจะมีสิทธิ์ยกเลิกออเดอร์ได้แค่ภายใน1ชั่วโมงนะคะ คือไอ้ปุ่มนั้นน่ะยังอยู่ใน1ชั่วโมงแรก มันจะมีปุ่มยกเลิกออเดอร์อยู่ cancel my order แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิน1ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ทางฟากผู้ซื้อปุ่มนี้จะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า ทางผู้ซื้อเขายกเลิกออเดอร์เองไม่ได้ ต้องเขียน message มาหาเรานะคะ ให้ยกเลิกให้ นะคะ อันนี้ค่ะ อยากจะแนะนำทางเลือกนะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นก็คือว่าถ้าผู้ซื้อติดต่อมาให้เรายกเลิกออเดอร์นะคะ โดยที่เราอะเลือกไปเลย cancel a transaction buyer asks to cancel ระบบก็จะ refund ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ผู้ขายไม่มีโทษอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องส่งของ แต่ทีนี้ค่ะ เกิดว่าเราอะส่งของออกไปแล้ว แล้วผู้ซื้อเนี่ยอยู่ดีๆมายกเลิกออเดอร์นะคะ สิ่งที่เราควรทำคือเรายกเลิกให้ก็ได้ แต่คุณน่ะทาง buyer น่ะ ไม่ต้องรับพัสดุของเรานะ แล้วปล่อยให้ของอ่ะตีคืนกลับมานะคะ วิธีนี้ของอ่ะมักจะไม่ต้องเสียค่าส่งคืนนะคะ แล้วค่อยมา refund กันภายหลัง นะคะ แต่ถ้าหากผู้ซื้อไม่ติดต่อมาค่ะ เราแบบอยู่ดีๆ ไปยกเลิกออเดอร์เองไม่ได้นะคะ คืออย่างที่บอกสมมติว่าเกิดอยู่ดีของหมด แล้วคิดว่าจะยกเลิกออเดอร์เอง แล้วก็มา cancel order กันด้วยวิธีนี้นะคะ ให้ระวังนะคะ ก็นะคะ เพราะว่าไม่ควรทำนะคะ จะทำอะไรให้คุยกับลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะคืนเงินไม่รู้เรื่องนะคะ นี่ค่ะ และคำถามที่ 5 ค่ะ ผู้ซื้อชนะประมูลแล้วไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ ให้ทำยังไงนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ คือผู้ขายเนี่ยจะต้องมาเปิดเคส unpaid item ใส่ลูกค้านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่จ่าย เรายังต้องไปตามปิดเคสค่ะ ถึงจะได้ final value fee คืนนะคะ นี่ค่ะก็คือเราก็พอเข้าใจนะคะว่ามันมีการทั้งเปิดทั้งปิดทั้งอะไรต่ออะไรนะคะเราก็เลยเปลี่ยนระบบแล้วนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นถ้าผู้ซื้อชนะประมูลแล้วไม่ยอมจ่ายเงินนะคะสิ่งที่ผู้ขายต้องทำคือผู้ขายเนี่ยไม่ต้องไปเปิดเคส unpaid item แล้วค่ะ ในระบบเนี่ยจะมีปุ่มที่ให้ผู้ขายเนี่ยยกเลิกการขายโดยบอกว่า buyer hasn't paid คือผู้ซื้อไม่ชำระเงิน ในระบบเนี่ยจะมีปุ่มแบบนี้มาให้เลือกนะคะเข้าไปที่ Seller Hub Order Awaiting Payment นะคะแล้วก็ Sold นะคะตรงนั้นนะคะ ลงไปดูได้ค่ะมันจะมีตรง awaiting payment ที่ ทำให้เราเนี่ยเข้าไปกดดูได้ว่ามันนานเท่าไหร่แล้วที่ผู้ซื้อไม่จ่ายเงิน ทีนี้เราจะยกเลิกออเดอร์ด้วยเหตุผลผู้ซื้อไม่จ่ายเงินนะคะเราจะกดได้ก็ต่อเมื่อมันต้องผ่านไปเกิน5วันทำการนะคะ เวลาผ่านมาเกิน5วันละยังไม่จ่ายอีกฉันจะเอาไปขายคนอื่นแล้วนะฉันก็เลยยกเลิกการขายกับคุณเพราะคุณไม่ยอมจ่ายเงินนะคะแบบนี้ทำได้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่า ผู้ซื้อของเราอ่ะเป็นสมมติว่าเขาชอบซื้อทีละเยอะๆแล้วเขาก็เลยรอจ่ายเงินครั้งเดียวเช่นสมมติว่า10วันจ่ายเงินครั้งนึงนะแล้วก็เลือกออเดอร์ไว้เป็นบานตะไทยเลย เราก็แค่ไม่ต้องไปยกเลิกออเดอร์เขาค่ะ คือตราบเท่าที่เราไม่ได้ไปกด cancel order ของชิ้นนั้นน่ะก็จะโดนผู้ซื้อคนนั้นน่ะจองเอาไว้ ไปจน ระยะเมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาอยากชำระหรือเรา รอเขาชำระนะคะ เข้าใจแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชำระเงินและเราไม่อยากให้เขามาจองของของเรานะเราไม่ได้อยากขายละไม่ชำระเงินไม่เอาไปขายคนอื่นถ้าอย่างนั้นเรารอ5วันแล้วค่อยยกเลิกออเดอร์โดยบอกว่าผู้ซื้อไม่ชำระ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อขายกันมานานเรารู้ว่าเขาจ่ายแน่แต่อาจจะใช้เวลา10วัน20วันสมมติ แล้วเรายินดีรอเรายินดีให้เขาอ่ะจองของของเราไว้อย่างนั้นเราก็แค่ไม่ต้องยกเลิกนะคะไม่ต้อง อันนี้ค่ะเพิ่มแถมให้นะคะเกี่ยวกับความคุ้มครอง seller protection นะคะเมื่อกรณีที่ผู้ขายเนี่ยเจอ buyer นิสัยไม่ดีนะคะคนเราค่ะบนโลกนี้มันก็มีมากมายหลากหลายนะคะใน eBay เองเนี่ยเราอ่ะก็พยายามที่จะ screen buyer แล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดกรณีที่ buyer ที่ไม่เป็นที่ต้องการของผู้ขายบางท่านบางคนใช่ไหมคะ แล้วเราเคยบล็อกเขาไว้แล้วคือผู้ขายเคยบล็อกเขาไว้แล้วและอยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดออกมาซื้อใหม่นะคะแบบนี้นะคะ ผู้ขายค่ะมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกออเดอร์ได้นะคะโดยระบุว่าที่อยู่ของผู้ซื้อมีปัญหานะคะและเขียนอีเมลไปแจ้ง thaiservice@ebay.com นะคะก็คือเขียนอีเมลไปแจ้ง eBay Customer Service ที่เป็นทีมไทย ว่าเราอ่ะขอยกเลิกออเดอร์ของคนซื้อคนนี้นะ เพราะเขาอ่ะเป็น bad buyer ของเรา เราเคยบล็อกเขานะคะ ในอีเมลที่เขียนไปหา CS เนี่ยคือต้องมี seller ID มี buyer ID item number นั้นคืออะไร แล้วก็อธิบายเหตุการณ์นิดนึงตามลำดับเวลา ตามลำดับเวลายกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างสถานการณ์ข้างบนค่ะ คือสมมติว่าชื่อของผู้ซื้อรายใหม่นะคะ เป็นชื่อเดียวกับที่เราเคยบล็อกไว้ หรือที่อยู่จัดส่งนะคะ ของคนใหม่ที่เวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยนะคะ เป็นที่อยู่จัดส่งเดียวกับคนที่เราเคยบล็อกไว้นะ ที่สำคัญคือยังจะกลับมาซื้อของชิ้นเดิม หรือมาถามคำถามเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆเข้าไปอีกนะคะ ถ้าเข้าข่ายประเภทนี้นะคะ จัดการเลยค่ะ เพราะว่า bad buyer มันก็ไม่เป็นที่ประทับใจของผู้ซื้อผู้ขายนะคะ เราก็มองว่าสิ่งนี้น่าจะทำให้ผู้ขายหลายๆท่านสบายใจขึ้นตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ